เอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย แล้วก็กล่าวว่าสาธุ สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทาง Wat Phra That Doi Kam ได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับตัวเองทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าสร้างบูชาพระเจ้า พระเจ้าทันใจของเรา ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทาง Wat Phra That Doi Kam
สวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ขึ้นมากราบไหว้ สาบารมีขอพรจากหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตอนนี้ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ใกล้จะหมดแล้ว ทาง Wat Phra That Doi Kam จึงได้จัดทำปฏิทิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นมา เพื่อให้สาธุชน ที่ได้มากราบไหว้บูชา หลวงพ่อพระเจ้าทันใจได้บูชาปฏิทินไปติดฝาบ้าน ไปอ่าน วันเดือนปี ในปฏิทินนี้ก็มี วันฤกษ์ดีมงคลดี ให้เราได้ดูด้วย และยังมีรูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อเราอ่าน วันที่วันเดือนหมดแล้วเราสามารถเอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ไปใส่กรอบไว้ติดฝาบ้านเพื่อ บูชา ต่อไปเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้ว ก็ขอเชิญท่าน บูชาได้ ปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ที่ Wat Phra That Doi Kam มีแล้ว และมีจำนวนจำกัดรีบบูชาด่วนเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เรื่องอะไรเราจัดการอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยเร็ว ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย แล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทาง Wat Phra That Doi Kam ได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทาง Wat Phra That Doi Kam
สวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ขึ้นมากราบไหว้ สาบารมีขอพรจากหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตอนนี้ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ใกล้จะหมดแล้ว ทาง Wat Phra That Doi Kam จึงได้จัดทำปฏิทิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นมา เพื่อให้สาธุชน ที่ได้มากราบไหว้บูชา หลวงพ่อพระเจ้าทันใจได้บูชาปฏิทินไปติดฝาบ้าน ไปอ่าน วันเดือนปี ในปฏิทินนี้ก็มี วันฤกษ์ดีมงคลดี ให้เราได้ดูด้วย และยังมีรูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อเราอ่านวันที่วันเดือนหมดแล้วเราสามารถเอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ไปใส่กรอบไว้ติดฝาบ้านเพื่อ บูชา ต่อไปเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้ว ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ ปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ที่วัดพระธาตุดอยคำมีแล้ว และมีจำนวนจำกัดรีบบูชาด่วนเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดย ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย